ค่ะ คลิปนี้จะมาพูดถึงระบบ BigSeller นะคะ ก็จะเป็นภาคต่อจากคลิปก่อนหน้านี้นะคะ คลิปนี้จะพูดเกี่ยวกับเรื่องของอาการจัดการเอกสารนะคะ และฟังก์ชันอื่นๆนะคะ ที่เราใช้ระบบ BigSeller เนี่ย แล้วมันก็มีความจำเป็นในการที่จะต้องติดตามสถานะคำสั่งซื้อ การบันทึกการคืนสินค้าอะไรประมาณนี้นะคะ สวัสดีค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะก็จะมาพูดถึงระบบ BigSeller นะคะ ซึ่งจากคลิปที่แล้วเนาะเรามีการพูดถึงในเรื่องของการจัดการออเดอร์นะคะสำหรับใครที่ยังไม่ได้ดูนะคะ และสนใจในเรื่องของการจัดการออเดอร์นะคะ สามารถไปย้อนดูคลิปเก่าๆของจี๊ดได้นะคะ ซึ่งเดี๋ยวจี๊ดจะขึ้นลิงก์เอาไว้ให้นะคะ แต่สำหรับใครนะคะที่เพิ่งมาดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะคะ แล้วเคยได้ยินแหละว่า BigSeller นะคะ แต่ไม่รู้ว่า BigSeller ทำอะไรเนาะจี๊ดจะมาอธิบายให้ฟังคร่าวๆเกี่ยวกับการทำงานภาพรวมของระบบ BigSeller นะคะ ค่ะ BigSeller นะคะ ก็จะเป็นระบบที่ดึงข้อมูลสินค้านะคะ จาก Shopee Lazada เจ ดี Central หนึ่งหกแปดแปด ดอท คอม นะคะ ก็เป็นการดึงสินค้าจากร้านค้าเหล่านั้นเนี่ยมาไว้ที่ร้านค้าของเราได้เนาะ นอกจากดึงแล้วเนี่ยก็สามารถที่จะคัดลอกสินค้าทั้งหมดนะคะ จากร้านค้าหนึ่งไปยังอีกร้านค้าหนึ่งนะคะ หรือว่าเราจะคัดลอกบางส่วนก็ได้นะคะ มีระบบจัดการออเดอร์ร้านค้าในที่เดียวเลยนะคะสำหรับคนที่ขายหลายๆช่องทางเนาะขายใน Shopee Lazada TikTok เจ ดี Central Shopify WooCommerce เนี่ยก็คือสามารถที่จะจัดการออเดอร์ผ่านทาง BigSeller สามารถนัดรับขนส่งได้นะคะ แล้วก็พิมพ์ใบปะหน้าโดยใช้ BigSeller ที่เดียวนะคะ จัดการออเดอร์ได้ทุกๆแพลตฟอร์มเลย มีระบบจัดการสินค้าคงคลังค่ะ สามารถที่จะเพิ่มสต็อกทำการโอนย้ายสต็อกได้นะคะ แต่ว่าในคลิปนี้ก็จะไม่ได้มาพูดถึงเรื่องของการจัดการสินค้าคงคลังนะ นอกจากนี้นะคะ เขายังสามารถที่จะดูรายงานสถิติต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรายงานร้านค้า รายงานคำสั่งซื้อ หรือว่ารายงานวิเคราะห์สินค้านะคะ อันนี้เป็นเพียงตัวอย่างเฉยๆเนาะ จริงๆแล้วเขามีรายงานเยอะแยะกว่านี้มากๆเลยนะคะ และสำหรับเนื้อหาที่จี๊ดจะมาพูดในคลิปนี้นะคะ จะเป็นภาคต่อจากคลิปที่แล้วเนาะ คลิปที่แล้วนะคะ จี๊ดพูดในเรื่องของการจัดการออเดอร์ไปแล้วนะคะ เพื่อนๆไปย้อนดูได้นะคะ มาในคลิปนี้เนี่ยจะพูดถึงในเรื่องของการตั้งค่าเอกสารต่างๆนะ ไม่ว่าจะเป็นใบ Pick List ใบแจ้งหนี้นะคะ เราสามารถที่จะตั้งค่าให้เป็นเทมเพลตของร้านเราได้เลยนะคะ นอกจากนี้เนี่ยในคลิปนี้นะคะก็จะพูดถึงฟังก์ชันงานอื่นๆนะคะ ซึ่งจี๊ดก็ยกตัวอย่างมานะคะ เฉพาะที่คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์นะคะ แต่จริงๆแล้วอย่างที่บอกเนาะเขามีหลายฟังก์ชันงานมากๆ ซึ่งถ้าจะยกทั้งหมดมาไว้ในคลิปเนี่ยก็อาจจะยาวเกินไปนะคะ ก็จะยกตัวอย่างมาเฉพาะฟังก์ชันงานอื่นๆนะคะ ที่เพื่อนๆน่าจะอยากรู้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นการ export ข้อมูลคำสั่งซื้อนะคะ ในเรื่องของการติดตามโลจิสติกค่ะ ก็คือพอส่งไปแล้วเนี่ยเราก็จะต้องมีการติดตามได้เนอะว่าออเดอร์มันไปถึงไหนแล้วสถานะมันเป็นยังไงเนาะ นอกจากนี้นะคะ ในเรื่องของการตรวจสอบคำสั่งซื้อที่ถูกคืนสินค้าเนาะ สามารถที่จะตรวจสอบได้นะคะว่าคำสั่งซื้อไหนนะคะที่ส่งไม่สำเร็จอย่างเงี้ยก็ตรวจสอบได้ใน BigSeller นะคะ ค่ะ ก็จะมาพูดถึงเรื่องของการตั้งค่าระบบ BigSeller ดอท คอม นะคะก็ในเมนูฟังก์ชันการตั้งค่านะคะ ให้เพื่อนๆเนี่ยมองมาที่มุมบนขวานะคะ ไปที่เมนูการตั้งค่าเนาะ มาที่การตั้งค่าตัวแรกที่จะพูดถึงนะคะ ก็จะเป็นในเรื่องของการตั้งค่าการจัดส่งและใบปะหน้านะคะ เมื่อเรากดเข้ามานะคะ ก็จะมีช่องทางนะคะ ที่เราลงขายเนาะ Shopee Lazada อะไรพวกนี้นะคะ TikTok เนาะสำหรับใครที่ที่ลงขาย Shopee นะคะ และต้องการตั้งเกี่ยวกับการขนส่งนะคะ และใบปะหน้าแบบกำหนดเองนะคะ ให้คลิกเลือกเข้ามาที่ Shopee นะคะ จากนั้นก็เลือกเป็นประเทศไทยด้วยนะคะ ตรงนี้ก็จะมีขนส่งที่เราได้รับนะคะ ก็ให้เราติ๊กเป็นเขียวๆนะคะสำหรับขนส่งที่เราได้รับการจัดสรรจาก Shopee เนาะ เสร็จแล้วตรงรูปกระดาษตรงนี้นะคะ ก็สำหรับเพื่อนๆนะคะ ที่ต้องการจะตั้งค่าใบปะหน้าเป็นของตัวเองนะคะ ก็คลิกเข้าไปได้นะคะ จริงๆเขาจะมีเทมเพลตมาตรฐานอยู่แล้วแหละ เราสามารถที่จะกดดูได้เนาะว่าเทมเพลตมาตรฐานเขาเป็นแบบไหนนะคะ ลองกดเปลี่ยนแปลงดูก็ได้นะคะ ซึ่งจากที่ดูนะคะก็คือเป็นเหมือนจากที่พิมพ์พิมพ์ออกมาจาก Shopee นะคะอ่าถ้าเกิดต้องการที่จะเปลี่ยนใบปะหน้านะคะ คลิกที่ใบปะหน้าพัสดุแบบกำหนดเองได้นะคะ ตรงนี้ก็จะมีให้เราเลือกว่าจะใส่อะไรลงไปบ้างนะคะ อันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะคะ สามารถเพิ่มช่องต่างๆนะคะ ที่เราต้องการนะ เสร็จแล้วกดยืนยันเนาะ แต่สำหรับในตัว Shopee เนี่ย โดยส่วนตัวแล้วเนี่ย จี้มีความเห็นว่าใบปะหน้าของ Shopee เนี่ย เขาค่อนข้างที่จะดีอยู่แล้วนะคะ เหมือนกับเวลาที่ปริ้นออกมา ถ้าเกิดว่าเราใช้เครื่องปริ้นแบบที่มันเป็นกระดาษสติกเกอร์อะไรอย่างเงี้ย เครื่องปริ้นเครื่องปริ้นใบปะหน้าโดยเฉพาะอย่างเงี้ย มันค่อนข้างที่จะออกมาอยู่ในหน้าเดียวกันอยู่แล้ว ดังนั้นจี้ก็มีความคิดว่าสำหรับจีนะคะ Shopee เนี่ยจี้ไม่ได้ไปตั้งค่าอะไรเพิ่มนะคะ แต่ที่จะแนะนำเพื่อนๆก็คือว่าในเรื่องของใบปะหน้าของ TikTok กับ Lazada นะคะคือเนื่องจากว่าจี๊ดอะใช้เป็นเครื่องพิมพ์ใบปะหน้าเนาะ และเวลาที่พิมพ์ของ TikTok กับ Lazada เนี่ย เหมือนมันจะพิมพ์ออกมาเป็นสองหน้าต่อหนึ่งออเดอร์นะคะ ก็คือหน้าแรกเนี่ยจะเป็นใบปะหน้าแหละ ส่วนหน้าที่สองเนี่ยจะเป็นสินค้านะคะ ก็เลยรู้สึกว่าเปลืองกระดาษนะคะ ก็เลยชอบที่จะมาตั้งค่าเทมเพลตใบปะหน้าเอาเองดีกว่าเนาะ จะได้รวมให้มันอยู่ในหน้าเดียวกันเนาะ ไม่เปลืองกระดาษด้วยนะคะ อ่ะเดี๋ยวจี๊ดลองกดให้ดูนะคะ ก็อย่างที่บอกเนาะ อย่าลืมเปลี่ยนเป็นประเทศไทยนะคะ แล้วเราก็เลือกตั้งค่าใบปะหน้าตามขนส่งที่เราได้รับเนาะ จีก็เลือกไปที่ตรงนี้นะคะ กดแก้ไข อ่ะ อย่างอันแรกของเขานะคะ จะเป็นใบปะหน้ามาตรฐานอย่างนี้นะคะ ถ้าเป็นของ Lazada เนี่ย จีจะเลือกเป็นแบบนี้นะคะ ใบปะหน้าพัสดุแบบกำหนดเอง แล้วตรงด้านขวานะคะ ก็จะมีให้เราเลือกนะคะ ว่าเราจะเอาอะไรเข้ามาไว้ในใบปะหน้าบ้างนะคะ เพื่อนๆก็ลองดูเนาะ ซึ่งเขาก็จะมีพรีวิวให้เราดูนะคะ อย่างอันนี้เห็นไหม พอเราเลือกเป็นแบบนี้นะคะ แบบกำหนดเองนะคะ แล้วจีรู้สึกว่าไอ้พวกรายการสินค้าเนี่ยมันมาอยู่ในแผ่นเดียวกันหน้าเดียวกันไปเลย ก็รู้สึกว่าเออมันก็ไม่เปลืองกระดาษดีนะคะ จีก็จะเลือกเป็นแบบนี้เนาะ เสร็จแล้วก็กดยืนยันนะคะ แล้วกดบันทึกอีกรอบหนึ่งค่ะ ในขณะเดียวกันนะคะ เดี๋ยวขอไปตั้งอีกตัวหนึ่งก่อนนะคะ ก็จะเป็นใบปะหน้าสำหรับ TikTok นะคะ อ่า ก็มาเลือกตรงนี้นะคะ ตรง เจ ที Express เนาะ แล้วก็คลิกแก้ไขตรงนี้นะคะ ซึ่งรูปแบบมาตรฐานของเขาเนี่ยจะเป็นแบบนี้นะคะ คือมันเวลาที่สั่งปริ้นน่ะ มันจะออกมาเป็นสองหน้านะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเราตั้งแบบกำหนดเองเนาะ เราก็ติ๊กเลือกนะคะ แล้วตรงสินค้าของร้านค้าเนี่ย ก็แล้วแต่เลยนะ ว่าเพื่อนๆจะเอาอะไรมาโชว์บ้างนะคะ มันก็จะแสดงเป็นแผ่นเดียวแบบในรูปตามที่มันพรีวิวมานี้นะคะ เสร็จแล้วกดยืนยันนะคะ แล้วกดบันทึกอีกรอบนึงเนาะ เดี๋ยวจะพาไปดูนะคะ ว่าเวลาเราตั้งค่าเสร็จแล้วถ้าเกิดเราต้องการที่จะพิมพ์ใบปะหน้านะคะ แบบที่เรากำหนดเอาไว้เองเนี่ย มันจะออกมาเป็นรูปแบบลักษณะไหนนะคะ อย่างเมื่อกี้เราตั้งของ TikTok ไปเนาะ ก็อ่าลองพิมพ์ดูนะคะ ติ๊กแล้วก็เลือกพิมพ์ใบปะหน้าพัสดุ อ่าเห็นไหม ถ้าเกิดว่าใครที่เคยขายใน TikTok นะคะ จะรู้ว่าเวลาที่มันพรีวิวออกมาเนี่ย มันจะพรีวิวออกมาเป็นสองหน้า ก็คือหน้าแรกเป็นใบปะหน้านะคะ หน้าที่สองเป็นเหมือนกับคล้ายๆใบ Pick List เอาไว้หยิบสินค้าเนาะ จีก็เลยรู้สึกว่าไม่ชอบแบบนั้น เพราะว่าปริ้นแล้วมันเปลืองกระดาษนะคะ ขี้เกียจต้องมานั่งปรับตั้งค่าทุกครั้งเนาะ ก็เลยจะใช้วิธีกำหนดใบปะหน้าขึ้นมาเองนะคะ โดยที่ให้มันจบในหน้าเดียวกันไปเลย เดี๋ยวไปดูที่ Lazada บ้างนะคะ อืม Lazada เนี่ยพอพิมพ์ออกมาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้ก็คืออ่าช่วงบนนะคะ ก็จะเป็นรายละเอียดตามมาตรฐานของเขาแหละนะคะ ก็จะมีเลขติดตามพัสดุ มีข้อมูลร้านค้า มีข้อมูลที่อยู่ลูกค้าเนาะ ในส่วนของข้างล่างก็จะเป็นสินค้านะคะ ก็คือสรุปว่าจีต้องการที่จะตั้งค่ามาเพื่อให้มันพิมพ์แล้วมันจบอยู่ในหน้าเดียวนะคะ จะได้ไม่เปลืองกระดาษนะคะ มาดูในส่วนของการตั้งค่าตัวที่สองนะคะ ก็จะเป็นในเรื่องของการตั้งค่าเทมเพลตนะคะ ก็จะมีตั้งค่าใบ label นะคะ อันนี้ก็จริงๆแล้วก็ไม่ได้มีอะไรนะคะ ก็ตามมาตรฐานของเขาไปเลยนะ แล้วก็ตั้งค่าเทมเพลตการส่งออกคำสั่งซื้อนะคะ สามารถตั้งได้นะคะว่าเราต้องการที่จะ export คำสั่งซื้อไปเป็นไฟล์ Excel เนี่ยต้องการให้ไฟล์พวกนั้นที่เรา export มาเนี่ยมันแสดงข้อมูลอะไรบ้าง ตรงนี้เราสามารถตั้งได้เนาะ แล้วก็นอกจากนี้นะคะยังมีเทมเพลตใบแจ้งหนี้นะคะ ใบแจ้งหนี้ก็คือใบ invoice นั่นเองเนาะสำหรับร้านค้าบางร้านนะคะ ที่ต้องการส่งใบแจ้งหนี้เนี้ยให้ลูกค้านะคะ ก็สามารถจะเพิ่มเทมเพลตไว้ใน BigSeller ได้นะคะ แล้วก็ปริ้นอ่า invoice เนี้ยส่งให้ลูกค้านะคะนอกจากนี้ก็ยังมีเทมเพลตอื่นๆด้วยนะคะ เช่นใบ Pick List นะคะ ใบ Pick List เนี่ยก็อย่างที่ได้เคยเกริ่นๆไว้แล้วเนาะว่า Pick List เนี่ยก็จะเป็นเอกสารที่เอาไว้สำหรับปริ้นออกมาเพื่อที่จะหยิบของไปแพ็คนะคะ ซึ่งอันนี้เดี๋ยวจะมาอธิบายอย่างละเอียดนะคะ เรามาที่ใบแจ้งหนี้ก่อนเนาะ เรียงตามลำดับไปเลยนะคะเทมเพลตใบแจ้งหนี้เนี่ยก็คืออ่าพอเริ่มแรกเนี่ยเขาจะเป็นลักษณะนี้นะคะ ก็คือ default template อันนี้จะเป็นเทมเพลตมาตรฐานนะคะ ให้เราดูเนาะว่าถ้าเกิดเราไม่ได้ตั้งค่าอะไรนะคะ มันจะแสดงอะไรบ้างเนาะ อันนี้ตรงนี้ก็จะตั้งเป็นชื่อเทมเพลตนะคะ อันนี้ก็จะเป็นขนาดกระดาษนะคะ แล้วแต่เราเลยนะคะ แล้วแต่เครื่องปริ้นของเราดีกว่า เอาแบบนี้เนาะ อ่าทีนี้ตรงในส่วนตรงนี้ค่ะ เห็นไหมคะ จะมีให้เราติ๊กเลือกได้เนาะว่าข้อมูลผู้ขายจะแสดงอะไรบ้าง ซึ่งในที่นี้นะคะ เทมเพลตมาตรฐานของเขาเนี่ยจะไม่ได้มีข้อมูลผู้ขายมาให้เนาะสำหรับบางคนนะคะที่อ่าบอกว่าฉันอยากจะแสดงข้อมูลผู้ขายนะคะ อยากจะแสดงโลโก้อ่ะก็ติ๊กเข้ามาเนาะ
อยากจะแสดงชื่อบริษัทติ๊กเพิ่มได้ที่อยู่นะคะเลขผู้เสียภาษีโทรศัพท์อะไรเงี้ยสามารถติ๊กเพิ่มได้นะคะ ในส่วนของข้อมูลผู้ซื้อนะคะ ข้อมูลผู้ซื้อก็จะเป็นตรงส่วนนี้นะคะ
ตรงส่วนของ delivery address ตรงนี้นะคะ และในส่วนข้อมูลใบแจ้งหนี้นะคะ ก็คือตรงช่วงนี้นะคะ ประมาณนี้นะคะ ในส่วนของข้อมูลคำสั่งซื้อเหมือนกันนะคะ เพื่อนๆก็ดูว่าต้องการแสดงอะไรบ้างนะคะ แล้วก็เลือกมาเนาะ ตรงนี้นะคะ ใส่เป็นชื่อเทมเพลต อ่า เพิ่มร้านค้าอะไรอย่างนี้เนาะ แล้วกดบันทึกนะคะ แล้วเดี๋ยวเรากลับไปดูที่หน้าของการพิมพ์ invoice นะคะ พิมพ์ อ่า พิมพ์ใบแจ้งหนี้นั่นเองเนาะ เราก็กดไปที่คำสั่งซื้อนะคะ แล้วก็เลือกออเดอร์ที่ต้องการที่จะพิมพ์นะคะ แล้วก็เลือกพิมพ์ใบแจ้งหนี้นะคะ เทมเพลตตรงนี้เนาะ ก็จะมีให้เราเลือกนะคะ แล้วก็กดพิมพ์ให้เพื่อนๆดูเนาะ เห็นไหมคะ ก็จะแสดง invoice ตามที่เราได้ตั้งไว้ในเทมเพลตเลยเนาะ มีชื่อบริษัท มีเลขแท็กนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแสดงตัวอย่างให้เพื่อนๆดูเนาะว่าเอกสาร invoice หรือว่าใบแจ้งหนี้นะคะ เราสามารถที่จะตั้งเป็นเทมเพลตของร้านเราได้เลยนะคะอ่าทีนี้มาดูเทมเพลตตัวที่สองนะคะ ก็จะเป็นในเรื่องของใบ Pick List นะคะ ก็ไปที่การตั้งค่าแล้วก็การตั้งค่าเทมเพลตเทมเพลตอื่นๆตรงนี้นะคะ กดแก้ไข แล้วเนื่องจากว่าอันนี้เป็นมาตรฐานเนาะ ก็จะมีรายละเอียดตามนี้เลยนะคะ เพื่อนๆก็ดูว่าโอเคมันเพียงพอไหมในการที่เราจะไปหยิบเอาสินค้าเนี่ยมาแพ็คนะคะ เราก็เลือกได้นะคะว่าจะเป็น Pick List แบบไม่มีรูปก็ได้นะคะ ก็จะแสดงรวมๆกันมาทั้งหมดเลยแบบนี้นะคะอ่ามาที่ช่องแรกข้อมูลทั่วไปเนี่ยตรงช่วงเนี้ยจะเป็นช่วงของข้อมูลทั่วไปนะคะ ที่เป็นหัวกระดาษเนาะอ่าแล้วก็ตรงข้อมูลสินค้านะคะ ก็จะแสดงอ่าบางคนบอกฉันอยากแสดงชื่อด้วยอ่ะบางทีเห็นแต่รหัสสินค้าหรือว่า เอส เค ยู อ่ะมันจำไม่ได้เนาะก็อ่าเลือกไปติ๊กชื่อสินค้าไปประมาณนี้นะคะ แล้วก็ชื่อตัวเลือกด้วยอ่ะแล้วเดี๋ยวจีจะลองปริ้นให้ดูนะคะอ่าเราสมมุติเราลองเลือกมาสัก สี่รายการนะคะทุกคนแล้วก็กด พิมพ์ใบ Pick List โดยการเลือกเนี่ยดำเนินการเป็นชุดแล้วก็พิมพ์ Pick List นะคะ ก็คือใบหยิบสินค้านั่นเองเนาะอ่าก็จะแสดงมาเป็นแบบนี้ตามที่เราได้ตั้งค่าเอาไว้เลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างให้ดูเนาะวิธีการตั้งค่าเทมเพลตต่างๆนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกลับไปตั้งเมื่อกี้ให้ดูใหม่เนาะถ้าเกิดมีรูปจะแสดงเป็นแบบไหนนะคะ อ่ามาที่การตั้งค่าเทมเพลตแล้วก็เทมเพลตอื่นๆ กดแก้ไข ถ้าเรากดกลับไปเหมือนเดิมนะคะ ตามมาตรฐานที่ BigSeller เขาได้ตั้งให้เราก็จะเป็นรูปแบบนี้ แล้วเดี๋ยวลองไป สั่งพิมพ์ดูใหม่นะคะว่าโอเคไหมอ่าแล้วก็กดพิมพ์ Pick List นะคะ อ่าอย่างเงี้ยก็จะมีรูปด้วยนะ ก็คือสรุปว่าแล้วแต่เราดีกว่าเนาะว่าเราชอบแบบไหนนะคะ แบบมีรูปก็จะทำให้เราหยิบสินค้าได้แม่นยำมากขึ้น แต่ก็อาจจะเปลืองกระดาษนิดนึงเนาะ ถ้าแบบไม่มีรูปก็อาจประหยัดกระดาษหน่อยนะคะ ก็แล้วแต่เพื่อนๆเอาไปประยุกต์ใช้นะคะ นอกจากนี้นะคะในส่วนของ คำสั่งซื้อข้อมูลลูกค้าพวกนี้นะคะ สามารถที่จะ export ออกมาเป็นไฟล์ข้อมูลไฟล์ Excel ได้นะ ก็ให้เราไปที่การจัดการคำสั่งซื้อนะคะ แล้วก็ตรงด้านขวาตรงนี้จะมีให้เรากดส่งออกเนาะ แล้วก็เลือกส่งออกคำสั่งซื้อที่เลือกนะมันจะมีข้อมูลเยอะมากเลย ถ้าเป็นเทมเพลตมาตรฐาน บางอย่างมันก็เกินความจำเป็นที่เราจะเอาที่เราจะ export ไปเป็น Excel เนาะ ให้เราเลือกเพิ่มเทมเพลตแบบกำหนดเองตรงนี้ก็ได้นะคะ อ่าแล้ว ก็อ่ะลองทดทดลองนะคะ เอาเฉพาะข้อมูลลูกค้าดีกว่านะคะ เทมเพลตข้อมูลลูกค้านะคะแล้วก็อาจจะติ๊กเลือกหมายเลขคำสั่งซื้อ หมายเลขพัสดุแพลตฟอร์มนะคะ
ชื่อผู้ซื้อ ชื่อผู้รับเบอร์โทรที่อยู่ตำบลเขตเมืองจังหวัด รหัสไปรษณีย์ ประเทศนะคะ แล้วข้อมูลสินค้าก็อาจจะแบบมีแค่ชื่อสินค้าชื่อตัวเลือกก็ได้ลองแค่นี้ก่อนนะคะ
ก็แล้วก็กดบันทึกนะคะ แล้วก็เลือกตรงนี้นะคะ ข้อมูลลูกค้าที่เมื่อกี้เราตั้งค่าไว้เนาะ เสร็จแล้วก็กดส่งออกนะคะ ดาวน์โหลดค่ะ อ่า อันนี้ก็จะเป็นไฟล์ Excel ที่เราส่งออกมาเมื่อกี้นะคะ มีช่องข้อมูลตามที่เราติ๊กเลือกมาเมื่อกี้เลยนะคะ ค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นเมนูในกลุ่มหัวข้อเกี่ยวกับเครื่องมืออื่นๆนะคะ ซึ่งอ่ะก็จะมีหลายหลายหลายหัวข้อเนาะ แต่ว่าจี๊ดก็จะมายกตัวอย่างเฉพาะบางหัวข้อนะคะ มาหัวข้อแรกนะคะ ในเรื่องของการติดตามโลจิสติกส์นะคะ พอกดเข้ามาเนี่ยก็จะเป็นการติดตามสถานะคำสั่งซื้อนะคะ ว่ามีสถานะไปถึงไหนแล้วนะคะ ทำให้เราเนี่ยเออสามารถที่จะดูได้นะคะ แล้วก็รู้ได้เลยเนาะว่าสถานะไหนนะคะ ที่มันมีแนวโน้มว่าจะจัดส่งไม่สำเร็จเนาะ อย่างรายการนี้นะคะอ่ะมันบอกว่าเป็นคำเตือนนะคะ เราก็คลิกเข้าไปดูได้นะคะ วิธีคลิกก็คือดูตรงเลขติดตามพัสดุตรงนี้นะคะ เนี่ยก็คือมีลูกค้าปฏิเสธรับของไปหนึ่งรายนะคะ และถ้าเกิดว่าเพื่อนๆต้องการที่จะดูรายละเอียดคำสั่งซื้อเนาะ ก็จิ้มเข้าไปตรงนี้ได้เลยนะคะ ที่เป็นรูปกระดาษพับมุมเนาะ จะแสดงรายละเอียดคำสั่งซื้อมาให้นะคะ ต่อไปนะคะจะพาไปดูในเรื่องของการจัดการคืนสินค้านะคะ พอเข้ามานะคะ มันก็จะ list รายการสินค้านะคะ ที่มีปัญหาในการส่งเนาะ คืออ่าลูกค้าปฏิเสธรับของเนี่ยก็จะเข้ามาอยู่ในเมนูนี้นะคะ ตรงนี้จะเป็นสถานะบอกเนาะ อย่างอันนี้รายการนี้นะคะ จีได้รับพัสดุคืนมาแล้วนะคะ ก็จะขึ้นเป็น cancellation นะคะ ส่วนอันนี้ก็คือลูกค้าเพิ่งจะปฏิเสธรับของไปเมื่อวานนะคะ ก็ยังเป็นสถานะ shipping อยู่เนาะ เพราะว่าเขายังไม่ได้ส่งกลับคืนมาหาเราเนาะ และถ้าเกิดว่าบางคนนะคะที่ใช้ระบบ BigSeller และมีการเปิดใช้งานระบบสินค้าคงคลัง คือมีการลงสต็อกไว้ใน BigSeller ด้วยเนี่ย ทาง BigSeller เองเนี่ยเขาก็ออกแบบให้เราสามารถที่จะกด Stock In ก็คือคืนจำนวนสต็อกเข้าไปใน BigSeller ได้นะคะ ก็คือเลือกรายการที่เราต้องการที่จะ Stock In หรือว่าต้องการที่จะคืนจำนวนสต็อกนะคะ ก็กดตรงนี้แต่พอดีของจี๊ดเนี่ยฟีเจอร์สินค้าคงคลังเนี่ยยังไม่ได้เปิดใช้นะคะ ก็เลยไม่คืนไม่ได้นะคะ แต่ถ้าเกิดคนไหนที่ใช้ระบบฟีเจอร์สินค้าคงคลังใน BigSeller ด้วยนะคะ ก็กดยืนยันแล้วระบบเนี่ยก็จะไปเพิ่มสต็อกให้อัตโนมัตินะคะ ค่ะ ต่อมาอีกเมนูหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นเมนูเครื่องมืออื่นๆนะคะ และการจัดการค่าจัดส่งเนาะ ตรงนี้จะเป็นเมนูที่ list รวบรวมขึ้นมาให้เรานะคะว่าในค่าจัดส่งที่เราได้ตั้งเอาไว้ในแพลตฟอร์ม Shopee Lazada TikTok เนี่ย เราตั้งค่าส่งไว้ over เกินไปหรือเปล่านะคะ ซึ่งเดี๋ยวเพื่อนๆจะงงว่าอ้าวฉันไม่ได้ตั้งค่าส่งไม่ใช่หรอ ก็คืออ่ะอันนี้ขอทวนให้นิดนึงเนาะสำหรับคนที่ขายใน Shopee Lazada TikTok อย่างเงี้ย เวลาที่เราใส่น้ำหนักนะคะ แล้วก็ใส่ขนาดกล่องนะคะ ขนส่งจะเอาข้อมูลตรงนี้ไปคำนวณเป็นค่าจัดส่งนะคะ ดังนั้นถ้าเกิดใครที่ตั้งน้ำหนักไว้โอเวอร์เกินไปมากๆนะคะ หรือไม่ก็ขนาดกล่องใหญ่เกินไปมากๆอย่างเงี้ย ก็คือค่าส่งที่เราตั้งเอาไว้ในระบบเนี่ยก็จะแพงขึ้นตามลำดับ พอเข้ามาในหน้าจอนี้นะคะ สามารถสืบค้นได้ว่าจะเลือกจาก Shopee หรือว่า Lazada เลือกประวัติได้นะคะ สถานะค่าจัดส่งตรงนี้นะคะ มันจะมีแบ่งเอาไว้นะคะ เป็น สาม สถานะก็คือขาดทุนอยู่ทุนและได้กำไรนะคะ เราสามารถจะดูได้นะคะว่าไอสินค้าแต่ละตัวที่เราตั้งเอาไว้เนี่ยมีค่าจัดส่งจริงๆประมาณเท่าไหร่นะคะ ก็จะสรุปรวบรวมมาให้นะคะ ซึ่งปกติแล้วเนี่ยก็แนะนำว่าให้เพื่อนๆเนี่ยพยายามที่จะตั้งค่าจัดส่งให้มันพอดีเป๊ะที่สุดนะคะ อย่างอันนี้นะคะขาดทุนนะคะ ก็จะมีอยู่สองออเดอร์นะคะ เขาจ่ายค่าส่งแค่ หกสิบเจ็ด บาทเนาะ แต่ว่าในความเป็นจริงขายผ้าอ้อมเนาะ ค่าส่งก็จะแพงนะคะ ก็สักโดนไป เก้าสิบเอ็ด บาท ขาดทุนก็ ยี่สิบสี่ บาท ซึ่งตรงนี้เนี่ยค่าส่งที่มันมีส่วนต่างตรงนี้เราก็จะถูก Shopee หักไปในภายหลังนะคะทุกคนค่ะ ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับฟังก์ชันอื่นๆนะคะสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะที่สนใจนะคะ อยากจะทดลองใช้ระบบงานนะคะ สามารถลงทะเบียนแล้วก็สมัครใช้งานได้ฟรีๆเลยนะคะ เริ่มต้นใช้งานได้ฟรีกันเลยเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ